โอเคทุกคนวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox กับแบบที่มีชื่อว่า New Journey วันนี้เราจะมาดูกันว่า New Journey อ่ะ ได้ buff หรือว่าอัปเดตอะไรเกี่ยวกับบางอย่างใหม่ไหม วันนี้เราก็มา กับน้อง wanda ทุกคน wanda สวัสดี FC หน่อย
สวัสดีค่ะ
อย่างแรกเลยนะที่พี่รู้ก็คือ wanda maximoff skin wanda wardrobe ถูกเปลี่ยนโมเดลหรือว่า remodel ใหม่ทุกคนสวยมากเสี่ยวมากที่สุด ลองไปดูสิ
ใช่
ดูดิ ดูความ modern โอ้ย นี่ดูความโมเดลสวยนะ เป็นอย่างนั้นขอไปที่แสงเยอะๆก่อน มองไม่เห็นนะเนี่ยดูความโมเดลดิ สวยอ่ะ
ใช่
ตอนเดินสะบัดไหม ผมสะบัดด้วย ตอนตีล่ะ เอ้แต่เหมือนว่าพี่ฉันคิดว่าเขาปรับพลังสี่พลังมันใหม่เห็นปะสี่พลังของพลัง wanda มันปรับเหมือนมันปรับใหม่อ่ะ มันดูเหมือนในหนังมากขึ้นอ่ะ
ใช่
มันดูเหมือนในซีรีส์มากขึ้นเห็นปะ ชอบแบบมันสวยอ่ะ
ตอนบิน ตอนกดเดินอะตอนบินอะมันมีอะไรเอฟเฟกต์เล็กๆอะตามด้วย
นี่อ๋อสะเก็ดเงินสะเก็ดกระจก
อืมสเก็ตกระจก
อุ้ยลองแปลงร่างดูสิ wanda ฆ่าฉันหน่อยทำให้ฉันเจ็บทำให้ฉัน
อ๋อได้เลยฮะ
เสี่ยงตาย
นี่เนี่ย
อ๋ออยู่ในอีอ้วน
เฮ้ย
โอ้ย
ว่าฉันเหรอ
ใช่แล้วว่ามึงไง
เออ
โอ้พอแล้วพอแล้ว
แรงมาก
แกไม่ต้องจำเป็นจะบอกว่าฉันคือใคร
But I don't need you to tell me.
ฮะอ้า
เพื่อความสมจริงนะคะ
ยิงมา ว้าวโอ้ทุกคนแต่ร่างนี้เขาไม่ปรับอะ wanda แล้วเขามีอัปเดตอะไรอีกนะ
เขาไม่ปรับ
wanda ซอมบี้ถูกกว่านั้นปะ อะไรนะเพิ่มเลือดเหรอ
อู้บัฟ
ถูก buff อะไรบ้าง
บัฟใช่เพิ่มเลือด ก็เพิ่มเลือดเป็น400จาก 350แล้วก็
อ่า
อะไรกัน แล้วก็เพิ่มเกาะจาก ประมาณ400กว่านี่แหละมั้งเป็น550สกิลเอ็กอะที่นางยกตอนเอ็นเกมอะ
มีปะ
ไม่ใช่
wanda มีปะ
สกินซอมบี้อะแรงมี
โอเค เดี๋ยวให้ wanda มา
บัฟตามนี้สกิลเอ็ก
showcase ทุกคนนะ เดี๋ยวรายละเอียดการ buff ครั้งนี้เดี๋ยวเราจะลงไว้ในใต้คลิปนี้แล้วกันเนาะ สำหรับคนที่แบบว่าแบบไม่เข้าใจเพื่อไม่เข้าใจบางอย่างเอาไปดูได้
ใช่
ฉันชอบอะมันดูพลังสวยขึ้นอะ
จริง
ฮะ
ค่ะ <laughs>
นั่งสมาธิ ไหนวันนั้นเปิดก่อนสิ จะลองยิง มันจะหนาขึ้นจริงๆไหม ครึ่งหนึ่งอย่างใกล้ครึ่งหนึ่งอย่าง
ครึ่งละ
โหแสดงว่า
250
อีนี้ก็ตีแรงแล้วเนี่ย โอเคแล้วก็อะไรอีกนะ
สกิล X buff damage
ไหน ขูดกีแรงมาก
ถ้า combo ไปเรื่อยๆคือสิ้นนะ
เออเนี่ยจะครึ่งแล้วเนี่ย นิดเดียวก็จะครึ่งละ
แรงมาก
แล้วก็อะไรอีกอ่ะมีหมดแล้วหมดยัง
หมดแล้ว
แล้วก็มีตัวไหนอีกนะที่ buff ออเดย์ปะออเดย์ปะ
ไม่ buff ไม่ buff
อ้าว ตัวอะไรอีกอ่ะ
สตอมเอออเดย์ buff นี่หว่า
เออออเดย์มัน buff นี่มันพี่ไม่เคยเห็น
เป็นโล่ แล้ว skill X แล้วก็ F
แล้วเราไปดูออเดย์กันทุกคนนะ เล่นล่างอันนั้นได้ไหมล่างทิกเกอร์เบลได้ปะมัน buff ล่างทิกเกอร์เบลปะ
ไม่แน่ใจอ่ะ
งั้นเราเล่นล่างปกติไปก่อนแล้วกันเนาะ
อ๋อทิงเกอร์เบล buff มันเขียนว่าออเดย์บวกทิงเกอร์เบลอยู่
โอเคไปงั้นมาเล่นทิงเกอร์เบล <laughs> เล่นร่างทิงเกอร์เบลดีกว่าทุกคนมันดู น่ารักกว่า
เพิ่งเห็น
ร่างทิงเกอร์เบล สวยมากชอบทิงเกอร์เบลว่าเขา create ในการทำมากเลย แล้วมันก็ถูกจริตกับออเดย์ด้วยนะทิงเกอร์เบล ดูดิทุกคน
ใช่
โอ้ปัง พลังสวยมากอะ buff อะไรอะ wanda อยู่ที่เดิมนะน้องเรียน
ก็น่าจะ buff damage หรือเปล่า
ไหนมาดูซิ
นางบอกว่า นาง buff skill Q อะโล่แล้วก็ skill X และ F
เป็นเท่าไหร่ตอนนี้มัน350
350อุ้ยพี่350เองเหรอ
ใช่ห้องเธอเท่าไหร่
500
หูไหนดิพี่ลองขอตีสิ
พี่ตี
บุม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 แตกยัง
ยัง แต่ใกล้ละ แตกละ
โอ้อีนี่แรงอะทำไม skill พี่รู้สึกว่า skill R มันแรงกว่าเดิมปะตอนนั้นอะพี่เล่นพี่โดนทีเดียวอะ skill แค่ skill เดียวของทิงเกอร์เบลตายเลยนะ skill R
นาง stun โก้งมากแล้วก็ skill X skill นั้นแหละ น่าจะ buff พวก damage อะไรเงี้ย
อ๋อแล้ว X อะ X buff
ด้วย F X อันเนี้ย
พี่ไม่มีอะ
ของหนูเป็น X แบบนี้
อ๋อของพี่เป็นอันนี้ ฮะ
ใช่ แล้วก็ skill F
skill F ไม่มี F อ๋อเอา F F เอาระเบิดโอ้ย sorry วันนั้นพี่ขอลองยิง skill R ใส่เธอได้ไหมดูซิว่าเธอจะตายไหม ภายในทีเดียวนะภายใน skill เดียวอะเมื่อตอนนั้นตอนที่พี่โดนอะ ทีเดียวเลยใช้ skill นี้ ปับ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  หู ทุกคน หรือว่าเขา buff skill R ของ นั้นปะทิงเกอร์เบลปะทำไมมันแรงจัง
อืมไม่แน่ใจ
ขนาดเลือด 400นั้นอะ
ไม่ buff นะ
หรอทำไม
น่าจะแรงอยู่แล้ว
มันแรงจังวะทุกคน แรงมาก
แรง แรงของนางอยู่แล้ว
ยิง อ๋อยิงปิหลุดหมด <laughs> หมดยางอ wanda ตัวที่ buff
เควก เควกกับเอมมาฟอร์ดโดนแก้ไข ability อ่ะกูดาวมั้ง
ไหนเราไปดูซิ
เดี๋ยวแปลก่อน แบบนะเราก็ไม่เก่งด้วยซะด้วยสิ ลดเวลาในการชาร์จความสามารถ ไอ้ skill charge อ่ะ มันลด cooldown ลดทำให้แบบชาร์จเร็วขึ้น Human Torch ก็ buff damage มั้ง
อ๋อ
ที่สตอมด้วยสตอมแล้วก็ skin Goddess
ลองเอามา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  มัน buff อะไรสตอม
เอา Goddess มัน
โอเค
สตอมก็น่าจะ buff โล่ Goddess Storm buff โล่ skill G แล้วก็ Z สตอมปกติ buff โล่ skill X แล้วก็ทอร์นาโด อืมข้อมูลเยอะมาก
ใช่ทุกคนพี่อาจจะเอ้ยเราอาจจะรีวิวไม่ใช่ดิไม่ใช่รีวิวดิเราอาจจะมาให้ดูไม่ครบทุกตัวนะอาจจะเป็นเฉพาะบางตัวนะใครที่อยากดูตัวไหนก็ลองเดี๋ยวลองไปดูข้อมูลที่ส่งไปเนาะ มาเดี๋ยวลองตี ไอ้นี่ไม่โดนนี่ว่ะ อ๋อนี่ไง
โดน
skill E ชาร์จไวขึ้นจริงๆด้วยแป๊บเดียวเองบรึบ ฮ่า
เมื่อกี้โดน โล่500
โหเยอะจัง โดยนี้400เอง
skill G กับ Z อะ สตอม buff skill G แล้วก็ Z ป่ะเออใช่
อุ้ยแตกแล้วเหรอ
โอ้ย
ไหนลองใช้ซิ buff damage ปะหุ่นแรงจัง ไหลยังกับ
ใช่
น้ำกีไหลนะโอ้ตอนนี้ตัวฉันร้อนมากต้องไปเข้าห้องแอร์แล้วเนี่ย เป็นกรดเลยร้อนเป็นกรดเลยมีไอออกมาจากตัวด้วย
ตายซะ
อ้า
หนีลมตด
โหสอง skill นี้ก็เกินครึ่งแล้วอะ
แต่ skill นี้น่าจะ ทำให้มันไม่โกงเกินไปใน
ไหน
เบียว
ไหนไหน
ไอ้ skill Z เมื่อกี้
อ๋อ เนี่ยชอบ skill E อะเขาชาร์จไวขึ้นมากเลยบุ๊บ
ไอ้ skill ใช่
damage แรงด้วย
แรงด้วยนะ
แล้ว skill T อะ skill T ไม่ปรับใช่ไหมของอีเนี่ยระเบิดหัว
ไม่ปรับมันแค่ ทำให้แบบว่า skill charge เร็วขึ้นอะ
โอเคโอเคทุกคนก็จบไปแล้วนะอะเอ็มมาฟอนอะไรนะ
เอมมาฟอร์กับ เอมมาฟอร์ดก็ทำให้ skill เร็วขึ้นมีอีกสองตัวพี่
ถึงป้าตัวไหน
Human Torch Human Torch buff damage skill R Z E
ไปดูซิ เกือบจะจบคลิปแล้วนี่นะที่
เมเด
wanda พูดขัดก่อน
เมเดลีนบวก skin อะnerf นะ skill X แล้วก็ F Z G โดน nerf
เออดีละ <laughs> ไม่มีอะไรนะเราไม่ได้พูดนะ
อืม ไม่ได้พูด
<laughs> มาแล้วอะไรนะนำฉันเล่น Human Torch อยู่มันอะไรนะเขาเรียกว่า buff อะไรนะ
ครับ buff damage
buff damage skill
skill R Z skill R Z แล้วก็ E
ไหน มันได้อยู่ไหนละ
หนูกำลังไปแป๊บนึง กำลังบินไป
R Z E อ๋อตีปกติเหรอ
buff damage แรงขึ้น
ปัง ว้าว
ปก
R ดูสิว่า damage จะเท่าไหร่60กว่าแน่ๆเลย70 80อ่ะโอ้130แล้วก็ skill Z นะลองใช้ต่อๆกันนะ
แรง
ว้าว
แรงมาก นานมาก
ฮะตายจะตายไหมยังไม่ตาย แล้วก็ E เหรอ E ตีปกติปะ
ใช่
ก็คุณก็ damage ก็แรงขึ้นอยู่นะทุกคน แล้วของเธอล่ะของเธอโดน nerf skill อะไรนะ
สี่ skill อะ skill X แล้วก็ F Z
ลด damage เหรอ
G ใช่
ไหน
แต่มันก็นี่ไง damage เบาอยู่นะ
โอ้เบามากจะตายแล้ว <laughs> แล้วก็อะไรต่อนะ
อืมแต่ F
โอ๊ย
แล้วก็ G X เป็นการฆ่า
โอ๊ยลืมไปมันเมเดลินมันก็มีเสียงด้วยเนี่ยตอนกด ulti อ่ะ
Hell by Inferno
ฮ่า อ่ะแล้วอะไรมันอะไรมัน nerf อะไรจีอ่ะเร็วออกเร็วขึ้นเหรอ
น่าจะใช่มั้งนี่เนี่ย
เออ
ตายซะ นี่ชนะแล้ว
นี่ไงทุกคน ก็จบไปแล้วนะกับการทำคลิปรีวิว buff ตัวละครบางตัวทุกคนนะ ใครที่ไม่เข้าใจหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราจะส่งเดี๋ยวเราจะลงข้อมูลไว้ตรงใต้คลิปนะทุกคนนะ โอเคสำหรับวันนี้พวกเราก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนทุกคนนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ